สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าสวนเบิ่งกล้วยเด้อจ้า จะพาพี่น้องเฮาเบิ่งกล้วยหอมยักษ์มุนโยอินโดจ้ะพี่น้อง เป็นกล้วยหอมยักษ์ที่แม่ดวงได้สั่งมาจากทางเพจเนาะจ้ะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วก็ตัดสินใจซอยกันเนาะจ้ะว่า มันแม่นกล้วยหอมยักษ์มุนโยอินโดอีหลีบ่เนาะจ้ะเนาะหรือว่าแม่ดวงถูกตั๋วค่ะถูกการสั่งออนไลน์เนาะค่ะเนาะมักจะมีเพจตดตั๋วกันขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ ต้นตรงหน้าพี่น้องเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง เบิ่งลักษณะใบแล้วก็คือกล้วยหอมทองธรรมดาเนาะจ้ะ แล้วก็จำนวนหวีเพิ่นต่อเครือเพิ่นก็ อยู่ที่หกเจ็ดหวีค่ะ ตามปกติแล้วกล้วยหอมยักษ์มุนโดอินโดนี่เนาะ มันต้องมีอยู่ที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสองหวีจ้ะพี่น้อง หรือว่าแม่ดวงปลูกได้บ่งามเนาะจ้ะแต่ว่าแนมเบิ่งต้นเพิ่นแล้วก็สมบูรณ์ดีอยู่เด้พี่น้อง ถ้าจะว่าบ่งามก็บ่คือเนาะค่ะถ้าลักษณะต้นกล้วย สมบูรณ์แบบนี้ถ้าเป็น กล้วยหอมคาเวนดิชจะอยู่ที่ประมาณ สิบหวีจ้ะที่ต้นสมบูรณ์แบบนี้เนาะ ราคาที่แม่ดวงสั่งมาตอนนั้นเนาะจ้ะอยู่ที่ราคาต้นละสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะเป็นได้หน่อน้อยๆมาค่ะ น่าจะเป็นการเพาะเนื้อเยื่อเนาะจ้ะ ลักษณะหน่อเพิ่นกะ แม่ดวงว่ากะคล้ายๆกล้วยหอมทองธรรมดาบ้านเฮานี่เนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นหน่อหรือว่าใบเนาะแม่ดวงฟันธงเลยค่ะว่าน่าจะเป็นกล้วยหอมทองธรรมดา เอาไปเพาะเนื้อเยื่อแล้วก็ มาโพสต์ขายเนาะค่ะว่าเป็นกล้วยหอมยักษ์มุนโยอินโดเนาะจ้ะเนาะหลอกลวงประชาชน ให้หลงเชื่อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ดวงจะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งกล้วยหอมทอง ที่อยู่สวนเฮาเนาะจ้ะเนาะว่ามีลักษณะต้นลักษณะเครือคือกันบ่เนาะจ้ะเนาะเครือใหญ่คือกันบ่จ้ะ นี่แหละจ้ะกอตรงหน้าพี่น้องเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ ที่เห็นอยู่นี่เป็น เป็นเครือลูกเพิ่นจ้ะพี่น้อง ตัดแม่เพิ่นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะก็ได้เครือลูกมา เบิ่งลักษณะหน่อจ้ะพี่น้องคือกันเลยค่ะ แล้วก็ลักษณะเครือก็เครือใหญ่ค่ะ สำหรับกล้วยหอมทองเนาะ ลักษณะเครือซ้ำนี่ก็ถือว่าเพิ่นใหญ่แล้วจ้ะ แต่ถ้าเป็นกล้วยหอมยักษ์มุนโยอินโดนี่คือ เครือซ้ำนี่ก็คือเครือน้อยเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นการันตีว่าจะได้อยู่ที่สิบเจ็ดหวี ถึงยี่สิบสองหวีเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งมันบ่เป็นตามที่โฆษณาไว้จ้ะพี่น้อง ก็เลยมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะ ก็ ชมสวนไปพลางๆนำเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ไคแน่แต่แม่ดวงสั่งมาแค่ต้นเดียวเนาะจ้ะ เพราะว่า คิดไว้อยู่ว่า มันจะแม่นอีหลีบ่เนาะค่ะเนาะ ปรึกษากับพ่อบ้าน แต่ว่าเห็น มีเพื่อนๆหลายคนเด้อจ้ะ เพิ่นสั่งเป็นสิบหน่อก็มีเนาะ แสดงว่าเฮาก็เสียเงินถิ้มไปซื่อๆจ้ะ สามพันห้าร้อยเนาะ ก็เป็นตาเสียดายแทนพี่น้องเฮาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ดวงจะพาไปเบิ่งอีก กอหนึ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับกล้วยหอมทองจ้ะ อยู่ตรงข้ามสระทางพุ่นเนาะจ้ะ สำหรับกอที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี่เนาะจ้ะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชจ้ะ เพิ่นก็บ่ค่อยต้นใหญ่ปานใดจ้ะเพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นก็ให้ เครือนี่อยู่ที่ แปดเก้าหวีเนาะจ้ะ ถือว่าก็งามอยู่จ้ะพี่น้อง อ้อมไปเบิ่งเครือถัดไปจ้ะพี่น้อง เป็นกล้วยหอมทองเนาะจ้ะเนาะกอนี่ เป็นต้นแรกจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้เครือที่ใหญ่อยู่เนาะจ้ะ เป็นเครือที่สมบูรณ์จ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ดวงก็เฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆจ้ะพี่น้อง เป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะสำหรับการสั่งของผ่านเพจเนาะค่ะ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรของเฮาเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องตรวจสอบดีๆก่อน ถ้าเฮาบ่มั่นใจเฮาก็สั่งน้อยๆก่อนเด้อจ้ะ เฮาอย่าเพิ่งทุ่มทุนเฮาหลายเนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่จะสั่งมาปลูกหลายๆจ้ะ ก็ไคแน่ที่แม่ดวงสั่งมาแค่ต้นเดียวเนาะจ้ะ เป็นการย้อมแมว ถือว่าเป็นการย้อมแมวกล้วยหอมทองธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็มาตั๋วกันว่าเป็นกล้วยหอมยักษ์มุนโยอินโดเนาะค่ะ แต่ก็ไคที่ว่าบ่ได้เสียหลายไปกว่านี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ดวงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า <laughs> ขออภัยค่ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกแน่เนาะจ้ะ ก็พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า